เขาอันนี้ก็อันนี้ก็เขาเนี่ยนะหนึ่งหนึ่งหนึ่งหกเนี่ยหนึ่งหนึ่งหนึ่งหกเนี่ย
โอ้
แต่ว่าเจ้าของไปซื้อตัวหนึ่งหนึ่งเนี่ย
แต่มื้อนั้นจับจับให้พ่อใหญ่จับให้บ่ถือตัวคันว่าซั่นน่ะ
ก็ถือนะก็จะมันก็
หนึ่งหก
ก็บอกแล้วมันมันจะออกที่เลย
หนึ่งหกบ่ได้จับ แม่นบ่
ถ้าว่าบ่ได้จัดจังซี่
อืม
ไปจัดแต่หนึ่งหนึ่ง
โอ้ไปจับให้แต่หนึ่งหนึ่งแต่ว่ามันมีอยู่ในนี่นี่หนึ่งหนึ่งหกเนี่ย
เออ มันมีที่นั่นน่ะออกสามตัวน่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เนี่ย
เออ
โอ้เสียดายเนาะเนี่ย หกหนึ่งหนึ่งเนี่ย
เออ
คือบ่
คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เนี่ยมันออกรัฐบาลเนี่ยเนี่ย แปดสามสามเนี่ย
นี่หยังก็
มันออกรัฐบาลหมุนหมุนที่เทียนน่ะ
หมุน
แปดสามสามน่ะ
หมุนสี่เที่ยแบบใด
โอ้รัฐหมุนสามตัวหมุน
สามตัวท้ายเห็นบ่
เออสามตัวท้ายเมีย
สามตัวท้ายก็เป็นสามตัวหน้า
ออก
อันละสองน่ะนี่แบบใดผมบ่เข้าใจ สี่
ที่เขาหมุนที่เขาหมุนที่เทียนนะสามตัว ที่รัฐบาล ใบหนึ่ง สี่พันบาทน่ะ
โอ้
เนี่ย
โอ้มันเข้า
เขาอันนี้ก็อันนี้ก็เขาเนี่ยนะหนึ่งหนึ่งหนึ่งหกเนี่ย
โอ้
แต่ว่าเจ้าของไปซื้อตัวหนึ่งหนึ่งเนี่ย
แต่มื้อนั้นจับจับให้พ่อใหญ่จับให้บ่ถือตัวคันว่าซั่นน่ะ
ก็ถือนะก็จะมันก็
หนึ่งหก
ก็บอกแล้วมันมันจะออกที่เลย
หนึ่งหกบ่ได้จับ แม่นบ่
ถ้าว่าบ่ได้จัดจังซี่
อืม
ไปจัดแต่หนึ่งหนึ่ง
โอ้ไปจับให้แต่หนึ่งหนึ่งแต่ว่ามันมีอยู่ในนี่นี่หนึ่งหนึ่งหกเนี่ย
เออ มันมีที่นั่นน่ะออกสามตัวน่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เนี่ย
เออ
โอ้เสียดายเนาะเนี่ย หกหนึ่งหนึ่งเนี่ย
เออ
คือบ่จับบ่จับแต่หนึ่งหนึ่ง
เออตัดทหางเนี่ย
เอาอันนี้งวดก่อนเด้อเนี่ย
เอองวดงวดก่อน
อันนั้น มันออกไปแล้วอันหนึ่งหนึ่งหก
เออ
กับหนึ่งเจ็ดอยู่เนี่ยมันมีหนึ่งหนึ่งหกอยู่เนี่ยเพราะนี้บ่ได้จับให้
แต่เจ็ดบ่มี
ก็เลยบ่บ่บ่ถึกแต่ว่าตัวตัวนี้ว่าถือไอ้อิหยังก็แปดสามแปดสามสามเนี่ย
อ๋อรัฐบาล
ออกรัฐบาลแบบอัน
สามตัว
โอ้ เอา บ่เป็นหยังงวดนี้พ่อใหญ่มาหาฮอดบ้านเนาะ
โอ
ได้จังหวะเลยแล้ว ผ้มว่าสิไปหาอยู่เขาบ่เข้าก็สิไปยังว่าบอกกัน
ย อีแมวแม่ง
เอฟ ซี อยู่ว่า เลขสูตรเนี่ยถ้ามันบ่เข้า จังไดก็สิไปตามให้คือเก่าเพราะว่ามันเป็นเลขสูตรมันก็ต้องมี มีเข้ามีหลุดแต่ว่างวดบ่หันเนี่ย พลาดน้อยเดียวนะพ่อใหญ่บ่จับให้นี่แหม หก
จัดแต่หนึ่งหนึ่ง
หกหนึ่งหนึ่งนี่ไป ตัดเอาแต่หนึ่งหนึ่งวันนี้แหมโอ้ไปเอาเลขเบิ้ลบัดหกหนึ่งเพิ่นคือบ่จับให้ เอาบ่เป็นหยัง งวดนี้แม่นเข้าบ่เข้าก็ช่างก็สิไปตามคือเก่าละเลขสูตรเพราะว่า
โอ้ย อย่า
มันมีโอกาสเข้ามีโอกาสหลุดเอา
อย่าเขาเดี๋ยวว่าถือเขาจะด่าโอ้
เอา บ่ได้ดอกมันเป็นแนวทางแล้วแต่เพิ่นสิซื้อนำบ่ซื้อนำก็เรื่องของเพิ่นให้พ่อใหญ่เฮ็ดให้ไหม
เฮ็ดไง
งวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสอง
เฮ็ดไงดิ
พันห้าร้อยหกสิบเจ็ดน่ะครับเอางวดต่อไปเลย
หนึ่งหนึ่งหกเนาะ
ครับมันออกหนึ่งหนึ่งหกครับ
หนึ่ง หนึ่ง
พ่อเหลานะครับหนึ่งหนึ่งหกสูตรเก่าเรานั่นล่ะแต่ว่าถ้าแม่นพี่น้องจับเองนี่ก็
หก บ่จัดให้แล้วเด้อบ่จัดให้หรอก
บ่ให้จับอยู่แม่เนาะ
อันตราย
มันแต่หลายจังได๋ถ้าพี่น้องจับเพิ่นก็สิว่าหลายตัวนั่นตัวให้เพิ่นจะให้เพิ่นจับเอาเองนำบ่นี้จับให้พร้อมเรามาเรามาซื้อยามื้อนี้เรามาซื้อยาได้จังหวะพอดีเลยก็เลยเราบอกว่าโอ้เลขถูกอยู่จับให้บ่ถูกแล้วว่าถ้าบ่ตามงวดนี้ห้างวดนี้เราจับให้ถูกก็สิเสียดายเนาะก็ต้องตามละให้เราเฮ็ดให้สดๆเลยเราเฮ็ดบ่ยากสูตรเราเฮ็ดคราวเดียวเดี๋ยวเฮ็ดออกมาแล้วให้พอเราเราจับจับตัวเลขให้แล้วแอดจะเอาให้เบิ่งว่ามันมีตัวใดให้จับแน่ก็ให้ FC จับเอาเองนำแล้วส่วนที่พอเราจับให้มีตัวใดแน่ก็สิเขียนตัวใหญ่ๆให้เบิ่งเลยอ่ะนั่นสูตรเราเฮ็ดบ่ยากดอกแอดมินก็เฮ็ดเป็นแล้วล่ะเบิ่งทรงอยู่นี่เอาเลขสามตัวที่มันออกไปแล้วมาตั้งเนี่ยเอาพ่อใหญ่จับให้แหน่จับให้แหน่
โอ้ยจัด
จับถือบ่ถือบ่เป็นหยังก็เป็นเพียงแนวทางเนาะพี่น้องถ้าซื้อนำเพิ่นมีโชคมีดวงเพิ่นก็สิถือเพิ่นบ่มีโชคเพิ่นก็บ่ถือก็ให้เป็นแนวทางดีก็เพิ่นไปเดาหาซื้อบ่ฮู้ว่าสิซื้อตัวใดจังซี่นะอันนี้มันเป็นสูตรก็เฮ็ดไปตามสูตรถ้าถ้ามันถูกพี่น้องก็ถือว่าได้โชคได้ลาภนำพ่อใหญ่ถ้ามันบ่ถูกก็
อย่าด่ากันเด้อ
เป็นเออก็จะก็อย่าว่ากันนะครับเพราะว่าพ่อใหญ่เราก็บ่ได้อิหยังเนาะเราก็เฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆมักก็เอาบ่มักแหมคือจังจับสามตัวเลยบาดนี่สุสุเที่ยเราบ่ค่อยจับสามตัวเด้พี่น้องเอาเอามีตัวใดแน่เดี๋ยวเดี๋ยวแอดสิเขียนตัวใหญ่ๆให้เบิ่งลอกลอกตามเราอีกทีหลังเดี๋ยวเด้อสิเขียนแต่ตัวเราจับให้เด้อเออบาดนี่เดี๋ยวเด้อพี่น้องเอาสามตัวก่อนเดี๋ยวลอกตามเราก่อนพี่น้องลอกไปตามเลยก็ได้เนาะแอดจะเว้าไปพร้อมเขียนไปพร้อมสองสามเก้าเนาะมีมีอย่างไงไง
เอา ฮะ
สองสามเก้าแล้วก็อีหยังน่ะสี่ห้าหนึ่งสี่ห้าหนึ่งเอาอันนี้เป็นสูตรด้วยอันนี้ให้พี่น้องจับเอาล้อให้เบิ่งอยู่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวลอกตามเรากันสี่ห้าหนึ่งแล้วก็ห้าเจ็ดหกห้าเจ็ดหก สามตัวมีอยู่สามหางสองตัวมีเก้าสามกับเจ็ดหก อ่า เก้า สามกับ เจ็ด หกนี่อ่ะวันนี้จับให้แค่นี้เนาะ นี่ยังอีกละบัดเนี่ยคือไปเขียนตึม เอาเราบ่แน่ใจ เอาเจ็ดสามอีกตัวหนึ่งพี่น้อง เอาจะเฝ้าลุกไหมล่ะบัดนี้ <laughs> เขียนไหนแล้วเราจะไปเลยได้อเราเฝ้าเรามาซื้อของ เจ็ดสามบ่ไง
อืม
อ่าเจ็ดสามเดี๋ยวจะเฝ้า
จัดให้สามหางให้ก็
เอาจัดให้ย่างละสามหาง เอานี่ถือถือไปให้ผมเนี่ยเออนี่ อันนี้ของพ่อเราเนี่ยเอาลงต่ำอีกหน่อยหนึงเออเดี๋ยว นี่ละของพ่อเราเด้อพี่น้องมักกะจัดบ่มักกะผ่านนะครับเป็นแนวทางนะครับงวดบางหันเราก็ ว่าของเราเขาแต่ว่าเราจับให้บ่ถึกนะครับพี่น้องไปเบิ่งคลิปแต่แอดมินก็บอกอยู่แล้วว่า จะเข้าไม่เข้าก็ต้องตามให้เพราะว่าเป็นเลขสูตรบ่เข้างวดนี้งวดหน้าอาจจะเข้าเข้างวดนี้งวดหน้าอาจจะบ่เข้าก็ได้เด้อพี่น้องแต่เอาไว้ <laughs> วิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเนาะไงเนาะเออเอาไปลองเบิ่ง พอแล้วครับพี่น้องเบิ่งพอแล้วพอแล้วครับ อ่ะเราบ่ค่อยได้ยินปานใดเรามาซื้อยาครับมาซื้อยามาฮอดบ้านแอดมินกันเลยถือโอกาสนี้ ขอ ถ่ายทำนะครับเออเราก็ให้ถ่ายเนาะตามนั้นเด้อสำหรับตัวเลขแนวทางเนาะ เอา
ไปเด้อ
ไม่ใช่สิไปดิครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับไปละครับพ่อใหญ่เราเรามาซื้อยาครับเรามาซื้อยาเราบ่ค่อย เอ่อสบายปานใดดอกเนาะก็เบิ่งการย่างการเหินเดินมาเนาะ เออบอกว่าท้องเสียว่าซั่น อ่ะสำหรับคลิปนี้เข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วก็โอ้บ่แม่นครับกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมไว้พอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมตัวเลขของพ่อใหญ่เหลาด้วยครับเด้องวดบังหันเราจับให้บ่ถึกงวดนี้ พี่น้องไปจับเอาเองก็ได้เนาะอ่ะเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงสำหรับตัวที่พี่น้องจะไปจับเนาะเราเฮ็ดให้หมาดๆบังหันนี่ครับพี่น้อง ให้เบิ่งครบเลยนะครับที่เราจับให้พร้อมถ้าบ่จับตามนี้นะครับบ่จับตามนี้พี่น้องจับเอาเองนะครับตัวที่ไม่ถูกขีดค่านะครับก็คือหนึ่ง สอง เจ็ด สาม เก้า สี่ ห้า หนึ่ง หก เจ็ดถ้ามันซ้ำกันพี่น้องก็ พิจารณาเบิ่งนะครับ ตัวที่จะเอาไปจับเองก็แล้วแต่พี่น้องเนาะ มีเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขเจ็ดเลขเก้าเลขสี่เลขห้าเลขหนึ่งเลขเจ็ดเลขหกเนี่ยมันซ้ำกันทั้งทีอะทำว่าเหลือตัวเดียวเนาะอ่ะส่วนที่พ่อเราจับให้นะครับตามนี้นะครับตามนี้นะครับพ่อเราจับให้มีสอง สาม เก้า สี่ ห้า หนึ่งแล้วก็ห้า เจ็ด หกแล้วก็ สองตัวเก้า สาม เจ็ด หก เจ็ด สามแค่นั้นนะครับโอเคนะครับเนาะอ่าถือว่าเป็นโชคดีตั้งแต่เช้าเลยมื้อนี้ว่าจะไปหาไปไงเราอยู่แต่ว่า บ่ทันได้ไปเนาะเรามาซื้อของพอดีนะครับมาซื้อของแอดมินเห็นกันเลยขออนุญาตนะครับเนาะอ่ะ ครับสำหรับที่นี่ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ